เจริญพรญาติโยม ญาติโยมอยากรวยกันไหมเล่า ใครอยากรวย อยากมีเงินมีทอง เราก็จะต้องรู้หลักที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ เราก็ต้องเชื่อฟังผู้ที่เกิดก่อนเรา หรือเชื่อฟังผู้ที่เป็นพระอรหันต์ เหมือนกับเป็นคำสั่งเป็นคำสาปว่าใครทำแล้วจะต้องเป็นอย่างนั้น ก็คือผู้ที่รักษาศีลห้า ผู้ที่รักษาศีลห้าก็จะมี 1 สีเลนะสุคติงยันติ บุคคลนั้นจะดำเนินชีวิตไปด้วยดี ข้อที่ 2 สีเลนะโภคสัมปทา พุทธเจ้าท่านตรัสว่าบุคคลผู้ที่รักษาศีลจะทำให้มีโภคทรัพย์ มีเงินมีทอง ข้อที่ 3 สีเลนะนิพพุติงยันติ ใครที่จะมีชีวิตดับเย็น ดำเนินชีวิตไปโดยที่ไม่มีความบกพร่อง ไม่มีความเดือดร้อน ก็ต้องรักษาศีลห้า เป็นหลักชัยหรือเป็นมนุษยธรรมของความเป็นคนของเรา ข้อที่ 1 เรารักษาศีลข้อแรกจะทำให้เรามีเมตตากรุณา ทำให้เราไม่เจ็บไม่ป่วย หรือทำให้เรามีอายุยืน เพราะการรักษาศีลเป็นเครื่องป้องกันชีวิตของเราไม่ให้มีความเจ็บป่วยมีอันตรายนั่นเอง ข้อที่ 2 เราไม่ลักทรัพย์ของเราก็จะไม่หาย ไม่มีใครโจรกรรม ไม่มีใครต้มตุ๋น ไม่มีใครหลอกลวงเรา ฉะนั้นอย่าไปเอาทรัพย์ของคนอื่นมาแม้แต่เส้นหญ้าเส้นด้าย ก็จะมีอานิสงส์ที่ทำให้ทรัพย์สินเรามีความมั่นคง ไม่เสียเงินเสียทอง ข้อที่ 3 เราไม่ผิดลูกเมียใคร ไม่ไปล่วงเกินสามีใคร ภรรยาใคร ใครเขาก็รัก ใครเขาก็หวง ใครรักษาข้อนี้ได้ครอบครัวจะมีความอบอุ่นไม่แตกแยก ไม่เสียเงินเสียทองไปเลี้ยงคนอื่น เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเรา ฐานะเราก็จะมีความมั่นคง ข้อที่ 4 มุสาวาท ใครมาโกหกเรามาพูดปดหลอกลวง เราก็ไม่ชอบ คนที่รักษาศีลข้อที่ 4 ก็จะทำให้เป็นใหญ่เป็นโต จะสอนใครพูดใครสอนเตือนลูกหลาน ลูกหลานก็จะมีความเชื่อฟัง เพราะเป็นคนที่ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดหยาบคาย ไม่พูดจาเพ้อเจ้อไร้สาระ พูดจาก็เป็นคนที่มีความมั่นคง มีหลักฐานเป็นใหญ่เป็นโตได้ ฉะนั้นต้องรักษาศีลข้อที่ 4 คือการไม่พูดปด ไม่พูดหลอกลวงใคร ข้อที่ 5 ดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหรือเป็นที่ตั้งแห่งการดูถูกของคนทั่วไป ฉะนั้นอย่าไปดื่มสุราเสียสุขภาพเสียเงินเสียทอง คนดื่มสุราก็เป็นคนที่เอาเปรียบ สมมติไปซื้อเหล้ามาขวดหนึ่ง แต่เราเอาเงินจำนวนนั้น ไปซื้อปลาทูซื้อเนื้อซื้อปลามากินได้ทั้งบ้าน ฉะนั้น คนจะเป็นที่ยอมรับของคนก็จะต้องไม่ดื่มสุรา ฉะนั้นจะมีอานิสงส์มากนะโยมรักษาศีลห้าไว้ให้ดี จะมีความร่ำรวยชีวิตเราจะต้องเดินไปด้วยการที่มีหลักมีฐาน พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ไปมองเห็นคนที่ ทำผิดศีลห้า ไปถูกทรมานในนรกบ้าง ไปถูกตัดมือตัดเท้าตัดลิ้นหลอกลวงเขาบ้าง ไปปีนต้นงิ้วบ้าง หรือแม้แต่ ไป ถูกทรมานทรกรรม ถูกน้ำร้อนลวกปากบ้าง ใช้เวรใช้กรรมเกิดมาก็จะเป็นคนที่พูดไม่ชัดพูดจาไม่มีคนเชื่อฟังก็เพราะไม่รักษาศีลข้อที่ 4หรือข้อที่ 5ไปถูกน้ำร้อนกรอกปากเมาไปแล้วไปอาละวาดไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นตกนรก พอเกิดมาชาตินี้ก็เป็นคนที่มีสติปัญญาไม่ดีหรือบางทีก็เป็นคนปัญญาอ่อน นั้นพระเจ้าท่านบอกว่าตัสมาสีลังวิโสทะเย พึงรักษาศีลห้าของเราให้ดี ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามเขาจะให้เรารักษาศีลห้ารับศีลไปก่อน รับแล้วก็นำไปปฏิบัติ พระพุทธเจ้าได้ไปเห็นโทษเห็นภัยหลังจากที่ตรัสรู้แล้วว่าคนเราตายแล้วไปไหน ก็ไปเห็นคนที่ผิดศีลห้านี่แหละไปทุกข์ทรมาน พ้นจากนรกมาแล้วก็มีบาปกรรมต่างๆมามีเศษกรรม คนฆ่าสัตว์ก็มีแขนขาดบ้างขาขาดบ้างอายุสั้นบ้างฉะนั้นอย่าไปทำนะโยมนะเจริญพร